สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ กับการนอนคืนแรกที่บ้านหลังใหม่ของน้องทองคำน้องทองแท่งนะคะอ่าเดี๋ยวทักทายแม่แล้ว ทองคำทักทายแม่แล้วเมื่อกี้ ตื่นเช้ามาก็จะซนๆกันหน่อยนะคะ ดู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  ดูนะคะ อันนี้เจ้าอ้วนนะคะ ทองคำอยู่ฝั่งนี้นะคะ ดูงัดดินใส่แม่นะคะ ส่วนมาก ตีเสาทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อคืน ตีเสาทั้งคืนเลย นี่ก็หยอกกันนะคะ หยอกกันได้สักพักถึงหลับนะคะ เมื่อคืน อะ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 ทองคำ ตอนนี้พ่อก็กำลังทำความสะอาด น้องไข่มุกอยู่นะคะ ทำความสะอาดหลักน้องไข่มุกอยู่ <laughs> จะเล่นโคลนนะคะ ดูดูดูเอามือมาใส่โคลน เดี๋ยวไปดูน้องไข่มุก ไข่มุกเมื่อคืนมันบอตีเสาอยู่เบิดคืนนี่ ฮะ อุ๊ย หักเลย ว่าอยู่ เสียงคือถิ่มอีหยัง คือกระทุ้งอีหยังเหรียญ โอ้ไม่มองนี่ ไม้ตรงนี้หักนะคะ ถ้าสังเกตดูจากคลิปที่แล้วนะคะ <laughs> มันจะมีอยู่นะคะ แต่วันนี้ <laughs> หักเรียบร้อยนะคะ <laughs> หักแล้ว วันแรกก็เอาเลยนะน้องไข่มุก ท่อนใหญ่ขนาดนี้นะคะ นางยังมีความสามารถหักได้นะคะ มุก ไข่มุก เป็นยังไง ม่วนบ่ ม่วนบ่บ้านหลังใหม่ม่วนบ่ ก็จะเอาหญ้านะคะ เดี๋ยวนี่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  นี่เด้หญ้าเอาบ่หมดเด้นี่ใหม่ ฮะ เอาหญ้าให้ไข่มุกก่อน ชึบชึบ เสียงตีระฆังแต่เช้าเลยนะคะ ระฆังก็ไม่ใช่อะไรนะคะนี่ค่ะ เสียงดังนะคะ เสียงตีตั้งแต่ตีสามตีสี่นู่นนะคะ ไม่รู้ว่าเชือกไหนน่าจะเป็นไข่มุกนะคะ ไข่มุกไม่ยอมนอนกับเพื่อนเลยเมื่อคืน สงสัยจะตื่นเต้นมากนะคะ สามทุ่มพ่อกับแม่ลงมาดูนะคะ พี่ทองคำพี่ทองแท่งหลับหมดละ เหลือ น้องไข่มุกยังยืนเล่นอยู่เชือกเดียวนะคะ คืนแรกนะคะ ท่อนเสาหักไปแล้ว สำหรับน้องไข่มุก เมื่อเช้าก็คึกคักใหญ่เลยนะคะ น้องหมาของเราวิ่งผ่านนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะคุ้นเคยกันนะคะ น้องปีโป้ มาอีกแล้วหนึ่งเชือก มาอีกแล้ว อันนี้ อันนี้สมาชิกบ้านน้องอรไทยนะคะ เอา เอาแล้วเดินผ่านมาเลย เดินผ่านมาเลยนะคะ มุก บ่เอา อย่าไปเฮ็ดเขา อย่าไปทำเขา เอาเดินใส่ม้านะคะ เดินใส่ม้า ถ้าผุ่นกับพ่อทั้งผุ่นเด้ เอาแต่เสาเลยบ่เธอนี่ มาอีกแล้ว โมโม่ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ มาเอมาแล้ว ขาหลัง โอ้ย ไข่มุก ขออภัยด้วยนะคะ ที่เราต้องใส่ปลอกนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่ปลอกนะคะ น้อง น้องจะถึงเสานะคะ แล้วน้องจะชนเสาเล่นนะคะ แต่ตอนกลางวันเราก็ถอดปลอกออกปกตินะคะ เอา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  ตัวป่วน ตัวป่วนมาแต่เช้าเลยวิ่งตามแม่มานะคะ วิ่งตามแม่มา เดี๋ยวไปดูพี่ทองคำพี่ทองแท่งบ้างนะคะ คุณชาย คุณชายสองเชือกนี้เมื่อคืนนอนหลับสบายเลยนะคะ
มันนอนบ่นี่
หยอกกันเด้ หยอกกันแล้วก็หลับไป
นี่แหล้วนี่มันนอนตะเกียบบ่นี่
ไข่มุกบ่นอนดอก
ย่ำได้ได้ยินแต่เสียงสิ
เสียงเคาะระฆังเด้ ปงปงปงแต่ตีสามตีสี่อยู่นะ
นี่นี่นี่ มาแล้วมันเคาะ
อิหยัง ผู้ใดค่ำ
อืม
เมื่อวานก็โยนนี่ยังดอกไปใส่
นี่นี่
บ้าน
อันนี้
ไล่หมาเลย
ลำยานี่
เออ ได้ยินแต่เสียงอัน เสียงบ้านดังตึง หมานอนอยู่ห้องกองหญ้าเนาะ เออ ย่างมาหยัง
เฮ้ย เบ็ดไว้ไป อืม
ทองแท่ง ทองแท่งสงสัยอยากทักทายนะคะ ทักทายยามเช้าค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูทองคำ เดี๋ยวไปดูไอ้เจ้าดื้อกันนะคะ
เหลือเนี่ย
ไอ้เจ้าดื้อ ไอ้เจ้าดื้อ วันนั้นกวาดขยะ กวาดขยะได้ฟันน้องทองแท่งมานะคะ อยู่ที่โรงช้างหลังเก่านะคะ แต่ไม่ใหญ่นะคะ โรงช้าง โอ้ โรงช้างเพิ่นว่า ฟัน ฟัน ฟันนี่ยังก่อไม่
ฟัน ราม
มามาปีใหม่มาเล่นน้ำแน่ว่ามีหมู <laughs> วีบึง บ่ย่านสร้างเลยแหม
มันเขาเคยนอน โบ้
อู้ บึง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 เอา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  เอาเอา
โอ้ยยากับมุนหมดแล้ว
มามาแห่งแต่ร้ายนั่นนะ <laughs> เคาะละข้างอีเรานี่นี่นี่เคาะละข้างอีเรา
คนกินหนามนะ
ยื้อเอาหญ้านะคะ ยื้อเอาหญ้า
เฮ้ย
สายโหดนี่ย่างตามตลอดเลยสายโหดนี่ นี่ก็ไม่ไปไหนนะมันสิมาหล่อให้สร้างหาวได้นี่
เฮ้ยมันเล็ก
ดูจากดูจากตัวน้องทองคำนะคะ คือสิเล่นดินอยู่เบิดขึ้นวะนี่
เล็กเหมือนห้อย
ดินเกียดไว้บักอย่างงามแม่ <laughs> เละตุ่มเป๊ะ <laughs> ดู เละหมดแล้วนะคะเละหมดแล้วนะคะฝีมือของคุณชายนะคะ ทองคำ ทองคำ สวัสดีตอนเช้าแม่แม่ก่อนเร็ว ทองคำ สวัสดีตอนเช้าครับเร็ว
ครับ นี่ครับ
สวัสดีตอนเช้าเร็ว
ครับก่อนลูกครับ ครับก่อน บุญ ครับ
<laughs> บัวฟังบัวฟัง
ครับสวยๆครับ
เนี่ย <laughs> ผมกินอยู่ครับพ่อผมกินอยู่ สวัสดีตอนเช้าครับ อันนี้ก็เห็นกล้องไม่ได้นะคะ
เออ ขาขาเจ็บอีก
เล่นโซ่ เสร็จแล้วนะคะสำหรับตอนเช้าภารกิจ กวาดขยะของเรานะคะวันนี้วันนี้พ่อใหม่จัดการคนเดียวเลยสงสัยจะตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นมากนะคะ กวาดขยะตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ เออเออ เฮ้อ
หนูถ้ามีไฟเก็บแต่ตีห้า
เฮ้อแห้งเฮ้อแห้ง
อันนี้ยังไม่มีไฟเฉยหรอ
ก็บอกให้เอาไฟมาใส่คือบอกมาใส่
จ้าใช่อยู่จ้า
นั่นอย่ามาเว้านะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ทะเลาะกันนะ <laughs> เป็นการพูดกันปกตินะคะ เออดากส้นนะ <laughs> อันนี้หญ้ายังไม่ขึ้นก็จะโล่งๆหน่อยนะคะ
โอ้ยเบียดมาหยัง
ก็จะโล่งมากเลย นี่ก็เพิ่งตัดออกไปเมื่อวานนะคะ โอ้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 นี่ยังล่ะ
ปุ่นข้างหลัง
หมา กีวี
ถอยถอย
ทำใส่น้องกีวี
ถอย
ดูทำดูทำ
โอ้ย มันก็แหลม
เอ อแหลมไว้แท้ๆได้งัดจะสี เออเบิ่งเสียง
ลุกขึ้น
ดูนะคะ
โอ้ยบ่ลุกบ่ลุกเอา
มิด เบิ่งงัดขึ้นมาพร้อมอุ้ย จักว่าเฮ็ดหยังดูทำดูทำดูทำ เฮียนี่
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น
เป็นหยัง
ลุก มีแต่ขาเข็ดหลังวี
แล้วก็ลุกบ่ขึ้นแล้วก็เจ็บขา
วี
เล่นไปทั่วทีบทั่วแดน เฮ้ย หาวด้วยก็หาวได้บ่เจนี่นั่นส่งเสียงแล้ว ส่งเสียงแล้ว
วิววิววิว
ไข่มุกยืนแนมแม่ไหม ไข่มุกบอกว่าคือบ่มาเล่นเนาะไข่มุกแน่
โอ้ย
เยอะ นี่ก็นอนให้เขาอันนี้ดีดีเด้
ลุกขึ้นลุกขึ้น เอาเอาเอา
หาแล้วยาบ่กินแล้วบ่เธอนี่ ทางนี้ว่าไงทางนี้ยังกินอยู่นะคะ แต่ทางนี้นะคะโอ้ยเอ้ยอะไรออกอ่ะ อะไรออกอ่ะทองแท่ง ทองแท่งอะไรออกอ่ะ <laughs> ทำใส่หมานะคะแต่หมาไม่สนใจนะ <laughs> เฮ็ดใส่หมาแต่หมาเขาบ่งึดดอก แน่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 อย่าฝาดอย่าฝาด
เฮ้ย
ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่โรงช้างหลังใหม่นะคะของ
โอ้ย
บ้านทองคำทองแท่งแล้วก็ไข่มุกนะคะ
ทีวีมันนอนหลังอยู่นี่
ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะพ่อกับแม่ขอตัวไปตัดหญ้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยหาวนอน
เราจะถ่ายทำไม
<laughs> จดเด็ด